ทีนี้สูตรการฉีดนะครับที่ทางสบคเองก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าสำหรับเด็กอายุ 12 ถึง 17 นะครับก็จะฉีดโดยใช้เป็นไฟเซอร์ทั้งเข็ม 1 แล้วก็เข็ม 2 ทีนี้โควต้าที่จะฉีดให้กับนักศึกษาเนี่ยคือน้องๆนักศึกษานักเรียนด้วยเนี่ยนะครับ 4.8 ล้านโดส แปลว่าฉีด 1 เข็มเปิดเรียนเลย แบบนี้คุณหมอโอเคใช่ไหมครับในมุมมองของคุณหมอ
ถ้าเราดูภาพรวมวัคซีนไฟเซอร์ที่เราจะได้รับนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขแถลงไว้ว่าสิ้นเดือนกันยาเราจะได้มา2ล้านโดสสิ้นเดือนมากๆซึ่งแปลว่ามันก็เทียบเท่ากับใต้เดือนตุลานั่นเองตุลาอีก8 ล้านโดสเพราะฉะนั้นก็มีเดือนตุลาทั้งเดือนเรามี10ล้านโดสครับเด็ก12ถึง18เนี่ยมีอยู่
ครับ ครับ อืม ครับ
4.8 ล้านคน
อืม
ถ้าเราให้ทุกคนเนี่ย10ล้านโดสก็พอนะสำหรับเข็ม1และเข็ม2 คราวนี้ถ้าจะเปิดเรียนอย่างสบายใจจริงๆแล้วก็เพื่อแก้ปัญหาทั้งปวงเนี่ยก็อาจจะสามารถระดมฉีด2เข็มได้เลยนะครับจะเข็ม1ให้เสร็จภายใน15วันแรกของเดือนน่าจะเป็นไปได้ครับ
อืม เข็ม 1 และเข็ม 2 ครับ อืม 2 เข็มเลย อืม ครับ เพราะว่าวันเปิดเรียนอย่างเป็นทางการเนี่ยคือวันที่
อย่าง
1 พฤศจิกายนถูกไหมฮะที่กำหนดออกมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฉีดไปเนี่ยคุณหมอมองว่าฉีดให้อยู่ภายใน30วันฉีดเข็มที่1เนี่ยให้เสร็จภายในวันที่15ตุลาต้นเดือนแล้วภายใน30วันฉีดเข็มที่2เลยเพื่อให้ทันเปิดเรียนแปลว่าน้องๆ 4.8 ล้านคนควรจะได้2เข็มภายในก่อน1พฤศจิกายน
แต่ว่าถ้ายังไงก็ตามเนี่ยเข็ม1เนี่ยทุกคนควรจะได้รับอาจจะภายใน15วันแรก21วันแรกก็ได้เพราะว่า 3อาทิตย์ใช่ไหม
อืม อืม
อ๋อ
ครับพอหมด3อาทิตย์ปุ๊บเราก็ได้ฉีดเข็ม2เลยได้มาวนรอบเข็ม2เพราะไฟเซอร์เว้นแค่3สัปดาห์
อ๋อ
ซึ่งอย่างนั้นเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ6สัปดาห์ครับเด็กทุกคนก็จะได้รับวัคซีนทั้งหมดแล้วก็จะได้เปิดเรียนกันอย่างสมบูรณ์แบบความกังวลก็จะลดน้อยลงฉีดแล้วโอกาสในการติดโรคแม้จะมีอยู่บ้างแต่ก็จะน้อยลงการแพร่โรคก็จะน้อยลงระบบการเรียนการสอนสามารถเดินต่อได้
อืม อืม ครับ
4.8 ล้านโดสใน3สัปดาห์แรกเพียงพอครับเด็กทุกคนไม่ว่าแดงเข้มแดงอ่อนสีเหลืองจังหวัดใดก็ตามควรมีสิทธิ์ในการฉีดพร้อมๆกันเขาควรมี
อืม อืม
ค่ะ
สิทธิ์ได้รับการเปิดเรียนแล้วก็
อืม
อืม
จังหวัดสีที่ไม่แดงนะครับถ้าเปิดเรียนแล้วมีการระบาดในโรงเรียนก็จะเป็นเรื่องวุ่นวายมากครับแล้ววัคซีนรอบนี้มีพอนะเราก็ต้องมีผู้บริหารผู้กำหนดนโยบายก็ต้องสตรองในการต้องเข้มแข็งนะครับในการกำหนดนโยบายให้ชัดเจนว่าเข็ม3รอก่อนนะหรือว่าถ้าเป็นกลุ่มอื่นก็ซีโนแวคแอสตราไปก่อน
อืม อืม
ค่ะ
อืม
นะเพื่อที่จะเก็บเข็ม1ให้กับนักเรียนทุกคนไม่เฉพาะจังหวัดสีแดงไม่มีประโยชน์ครับการเรียนการสอนควรจะเริ่มได้แล้วเราควรจะให้เด็กทุกคนกลับสู่ห้องเรียน
ครับ
4.8
ค่ะ
อืม
ล้านโดสเองนะครับใน3สัปดาห์แรกพอสัปดาห์ที่4ปุ๊บเราก็เริ่มฉีดวนเข็ม2เลย6สัปดาห์
ค่ะ
อืม
เด็กทุกคนจะได้วัคซีนแล้วการเรียนการสอนก็จะได้เริ่มอย่างเป็นระบบคุณครูแล้วก็พนักงานในโรงเรียนแม่ค้าภารโรงทุกคนก็ฉีดด้วยแต่ไม่ใช่ไฟเซอร์ก็เป็นซีโนแวค
อืม
ครับ
แอสตราไประบบก็จะลงตัวครับ
4.8 ล้านคนน้องๆนักเรียนนักศึกษาถ้าฉีด2เข็มแปลว่าประมาณ 9.6 ล้านโดสถูกไหมครับทีนี้ถ้าไปดูจากข้อมูลจากที่ทางสบคชุดใหญ่มีมติเห็นชอบออกมาเนี่ยนะครับเราจะใช้เขาทางสบคเนี่ยมีซิโนแวค6ล้านแอสตรา10ล้านไฟเซอร์8ล้านในสูตรที่จะฉีดให้กับน้องๆกลุ่มนักศึกษา 12-17 ปีเนี่ยจะใช้ไฟเซอร์ทั้งคู่นะครับเข็ม 1 เข็ม 2 อันนี้ 4.8 ล้านโดส แต่ไฟเซอร์ส่วนที่เหลือเนี่ยครับมันต้องไปแบ่งกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ซึ่งจะเป็นสูตรที่เอาแอสตราเข็ม 1 บวกกับไฟเซอร์เข็ม 2 แบบนี้แปลว่าคุณหมอแนะนำให้สลับเอาไฟเซอร์จากกลุ่มที่จะฉีดให้กับคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มาฉีดให้น้องที่อายุน้อยกว่า 12-17 ปี อย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ถ้าเรื่องการบริหารจัดการวัคซีนนี่ก็เป็นเรื่องที่ศบคหรือผู้เกี่ยวข้องต้องคิดให้ละเอียดผมคิดว่าหัวใจคือเรากำหนดหลักการให้ชัดนะครับถ้าหลักการชัดว่าเด็กทุกคน 2-18 ปีเด็กมัธยมเด็กอาชีวะเด็กมหาวิทยาลัยควรจะได้เปิดห้องเรียนให้เขาได้แล้วและทุกคนต้องมีสิทธิ์ในการได้รับวัคซีนถ้าเขาประสงค์จะ
อืม
อืม
ได้รับนะถ้าเขาไม่ประสงค์อัน
อืม
ครับ
นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าหลักการนี้ชัดเรายืนหลักการนี้ให้ทุกคนได้ให้เร็วที่สุดภายใน
อืม
ค่ะ
3 สัปดาห์แรกจบแล้วถ้าไฟเซอร์ที่หายไปกลุ่มที่ได้แอสตราเนี่ยจะเติมด้วยอะไร
อืม
อืม
อันนี้ก็อาจจะเติมด้วยแอสตราก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแอสตราไฟเซอร์แต่ที่ทำไมต้องเติมเป็นแอสตราไฟเซอร์ในอดีตก็เพราะว่าแอสตราเรามีไม่พอแต่ว่าทราบมาว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็แถลงตลอดว่าแอสตราส่งเพิ่มได้เป็น13ล้านโดสต่อเดือนแล้ว10ล้าน13ล้านโดสแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม คุณ ครับ อืม
อืม
สูตรที่เหมาะสมอาจจะเป็นแอสตราแอสตรากลับไปเหมือนเดิม
อืม
ที่ผ่านมาเราประหยัดแอสตราเพราะเราได้แอสตรามาเดือนละ5ล้านโดสไงแต่ตอนนี้แอสตราดูเหมือนว่าที่รัฐบาลแถลงก็คือจะได้10ล้าน13ล้านต่อเดือนเราก็รู้สึกโอ้ถ้าอย่างนี้ก็พอนะไม่ต้องมาเบียดไฟเซอร์ของเด็กไฟเซอร์ก็ควร
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ให้กับกลุ่ม 12-18 ปีอย่างเต็มที่สิ่งสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องของการคืนชีวิตกับเด็กนะครับเด็กๆที่เรียนออนไลน์เนี่ยเขาก็ได้ผ่านประสบการณ์การเรียนรู้เฉพาะมิติทางความรู้นะขาดโอกาสในการทำกิจกรรมโอกาสในการอยู่กับเพื่อนโอกาสในการเรียนรู้ในห้องเรียนทักษะชีวิตอื่นมากมายที่หายไปตลอดเป็นปีแล้วก็สร้างภาระพ่อแม่ผู้ปกครองอีกพอสมควรและที่
ครับ ครับ
อืม
สำคัญถ้าเปิดเรียนได้อย่างเป็นระบบทั้งประเทศเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวเร็ว
อืม
เพราะว่าพลังการบริโภคก็จะกลับมาเร็วขึ้นโดยเฉพาะเด็ก
อืม
ครับ
มัธยมและเด็กอาชีวะเด็กมหาวิทยาลัยซึ่งจะทำให้หลายๆอย่างเนี่ยกลับมาสู่การอยู่ร่วมกับโควิดอย่างแท้จริงครับเราต้องเปลี่ยนชุดความคิดละชุดความคิดในอดีตเป็นชุดความคิดเรื่องของการควบคุมโรคระบาดแต่ชุดความ
ครับ
ค่ะ
คิดปัจจุบันเนี่ยเป็นชุดความคิดเรื่องการอยู่ร่วมกับโควิดยังไงให้ลงตัวที่สุดการเปิดเรียนนี่เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญมาก
ครับ อืม
อาจจะสำคัญกว่าการนำนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกนะการบริโภค
อืม
อืมครับ
ภายในประเทศก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ผมว่าความเข้าใจของผู้คนต่อเรื่องโควิดก็จะดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้เด็กคำถามคือแล้วจะเปิดเรียนได้ไหมเนี่ยจะเปิดเรียนอย่างเชื่อมั่นได้ไหมเนี่ย
ครับ ครับ อืม พ่อแม่ผู้ปกครองบางท่านเหมือนกันนะฮะที่น้องๆอายุสัก12 13 14 15เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าไม่ฉีดล่ะเปิดเรียนไปเรียนเนี่ยความเสี่ยงในการติดเชื้อมาแล้วก็อาจจะหายได้เองด้วยความที่น้องๆอายุยังน้อยไม่ฉีดได้ไหมแล้วก็เปิดเรียนแบบนี้โอเคไหมก็จะได้ไม่ต้องรอวัคซีน
ใช่ใช่ เราไม่กลัวเด็กติดเชื้อนะในความเป็นจริงเราเปิดเรียนโดยไม่มีการฉีดวัคซีนก็ได้นะเราไม่ได้กลัวเด็กติดเชื้อเพราะเด็กติดเชื้อก็ไม่มีอาการเนาะแต่ว่าที่เรากลัวคือเรากลัวเด็กที่ติดเชื้อกลับบ้านเอาเชื้อ
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
มาติดคนในบ้านเพราะคนในบ้านอีกจำนวนหนึ่งก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนทำให้การแพร่ระบาดของโรคก็จะกว้างขวางขึ้นแต่ว่าถ้าเด็กเขาได้รับวัคซีนเนี่ยมันจะจบตรงที่ว่าโอกาสที่เขาติดเชื้อก็น้อยลงน้อยลงมากเลยนะแล้วก็โอกาสพอเขาติดเชื้อน้อยเขาก็แพร่เชื้อน้อยหรือถึงเขาติดเขาก็เป็นคนที่มีภูมิแล้วอ่ะโอกาสที่เขาจะแพร่เชื้อสู่คนในบ้านก็ลดลงเช่นเดียวกันงั้นการแพร่ระบาดของโรคก็จะสามารถทำได้ไม่งั้นโรงเรียนก็จะเปิดเกิดปัญหาเหมือนโรงพยาบาลที่ผ่านมาครับห้องนี้ติดห้องนั้นติดคน2คนจะเอายังไงต้องหยุดเรียนทั้งชั้นบ้างอะไรบ้างซึ่งมันจะวุ่นวายมากเพื่อให้ทุกอย่างมันลงตัวที่สุดแล้ววัคซีนเราก็มีแล้วซึ่งนี่เป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดเลยไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องชะลอออกไปยืดออกไปนะครับรัฐบาลลองพิจารณาดูข้อเสนอนี้
ครับ อืม ครับ ที อืมครับ อืม อืม ครับ ครับ